วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมมาดูับว่าบรรยากาศในการเล่นโปรแอมนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับในการแข่งขันกอล์ฟรายการ Honda LPGA Thailand ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับผมมาที่สยามสยามพาร์ที่ขับพัทยาโอเพอรสนะครับก็ได้รับเชิญนะครับจากทาง Echo นะครับให้มาร่วมตีโปรแอมนะครับกับทาง h o n ไดเอลพ Thailand นดครับมาดูว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรปรากฏว่าวันนี้จะได้ตีกับอาซาร่ามูนยอสนะครับซึ่งน่าจะเป็นโปรคนหนึ่งที่ e c h กโคคสปอนเซอร์อยู่นั่นเองนะครับดีายโปรเมฮะวายสวยเลย So, Alva, can we ask you questions? Of course. Uh, so, what would you like the most for Thailand? What do I like the most yeah. in Thailand? A lot of things. I love the food. Food? People are very nice. Yep. Food massages. Okay. <laughs> so, so, what? The golf course is really good too. The golf course too, right? So, what's your favorite Thai food? I think red, red curry. Red curry? Mm -hmm. You eat spicy? No, I tried to get it not as spicy as they like to make it, mm -hmm. but uh, a little spicy is okay. It's okay, right? Yeah. And how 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 you feel about Thai people? I love it. I feel like uh, you guys are very peaceful, very polite, so I really like that. Perfect. Last thing, just say something to the social people uh -huh. to come out and this weekend and cheer up for you and also the everyone. Thank แ,และนี่ก็คือภาพบรรยากาศการเล่นโปรแอมในวันพุธก่อนการแข่งขัน Honda LPGA Thailand ส่วนสาวไทยที่จะลงแข่งขันในปี2019นี้จะมีด้วยกันถึง8คน แฟนแฟนกอล์ฟชาวไทยอย่างเราอย่าลืมไปตามเชียติดขอบสนามกันที่สนามสยามคันที่ขับพัทยาโอคอสในวันที่21-24กุมภาพันธ์นี้มาดูซิว่าปีนี้ใครจะเป็นแชมป์ Honda LPGA Thailand 2019และสำหรับคลิปนี้เราจะลากันด้วยภาพสวัสดีแบบไทยๆน่ารักน่ารักจากอาซา่ามุนโยสแล้วเราพบกันนะครับ